ทุกความรู้เรื่องช่างที่จะมาบอกเล่าทุกคำถามงานช่าง เรามีคำตอบในช่างมันส์โดยดรพงศ์ธรธาราไชย และน้องมะเหมี่ยวไอริน ช่วงช่างตอบ
ครับกลับเข้ามาอยู่กับเราเหมือนเดิมนะครับ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก นะครับรายการช่างมันโดยพงษ์ธรธารชัยนะครับกับอยู่กับคุณมัดดีตั้งพาณิชย์นะครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ
นะครับก็วันนี้สัปดาห์นี้เรามี เอส เอ็ม เอส ล้นหลามนะครับมีอ่านนะครับห้าเก้าสามหกนะครับ บอกว่าขอหนังสือนะครับเพราะว่าขอหนังสือบ้านร้าวของอาจารย์ธเนศนะครับเพราะว่าบ้านก็ร้าวแล้วก็รักก็ร้าวด้วยนะครับ
โห
แล้วก็เคยได้เสื้อแล้วด้วยนะครับแต่จริงๆเนี่ยจะบอกว่าเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อรุ่นใหม่นะครับเป็นสีดำจริงๆขอได้อีกได้นะ
ซ้ำอีกก็ได้นะคะ เพราะว่าอัน
ซ้ำอีกได้ครับเพราะเป็นคนละสีกัน
เท่เลยนะคะ อย่าลืมเข้าไปดูกันนะคะ ที่ที่ Facebook นะคะจะเห็นตัวอย่างว่าเสื้อนี่ใส่แล้วคุณมะเหมี่ยวนี่เท่ไปเลยนะคะ
อืมครับผม โอเคสัปดาห์นี้จริงๆคำถามเพียบเลยนะครับอาจารย์ธเนศอยู่กับเราแล้วป่ะครับ ครับผมสวัสดีครับอาจารย์ธเนศครับ
นะครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ธเนศ
สวัสดีครับดรหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณมาดีครับ
ผม
ค่ะ
ครับผม
วันนี้คำถามเพียบเลยครับอาจารย์
เอ่อ ผมยังไม่ทราบจะถามอะไรแต่ว่าวันนี้จะเล่าให้ฟังว่าไปดู
ไม่
เอ่ออาคารไฟไหม้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์มาครับครับ
อ๋อครับเป็นยังไงครับ
ค่ะ
ดีทางผู้การของเอ่อกองพิสูจน์หลักฐานตามไปดูนะครับก็ไปดูที่ชั้นสิบไหม้ที่ชั้นสิบนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าพื้นที่ในการไหม้ก็จำกัดขอบเขตเพราะว่า อาคารเขามีระบบ ป้องกันเพลิงไหม้ค่อนข้างดีนะครับ
ครับ
ก็ไหม้อยู่แค่ชั้นเดียว แต่ว่าพื้นชั้นสิบเอ็ดก็มีบางส่วนกระเทาะหลุดล่อนครับก็จำกัดขอบเขตได้ค่อนข้างไม่มากนะครับก็คือ ลุกลามไม่เยอะนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงจะต้องมีการตรวจทางด้านวิศวกรรมว่าพื้นชั้นสิบเอ็ดเนี่ยที่โดนไฟลนจากชั้นสิบขึ้นไปเนี่ย มีความชำรุดบกพร่องมากมากน้อยแค่ไหนครับ นั้นก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังว่าไม่ได้ไม่ใช่เป็นทั้งฟลอร์ไม่ได้เป็นทั้งสองสามชั้นอย่างที่เห็นในภาพนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนเดียวนะครับผมว่าประมาณสัก
อืม
ช่องบล็อกประมาณสิบห้าเมตรคูณสิบห้าเมตรประมาณนั้นนะครับ
อืม
อืม
แค่ส่วนเดียว นะครับ
ในส่วนของประตูที่ลงมาปิดนี่เป็นประตูกันไฟป่ะครับอาจารย์หรือเป็นประตู
ก็ไม่
safety
ส่วนใหญ่เป็นประตูกันไฟครับเป็นประตูที่กันไฟแล้วมีระบบดับเพลิงบังเอิญห้องที่ไฟไหม้เนี่ยเป็นห้องที่เก็บเอกสาร
ค่ะ
ครับ
ระบบดับเพลิงของเขาจะไม่ใช้น้ำจะใช้ระบบสารเคมีฮะ
ค่ะ
อืม
แต่พอขึ้นไปชั้นบนเนี่ยนะครับพอไฟลามแตกกระจกแตกด้านหนึ่ง ลามขึ้นไปชั้นบนก็ไปเจอสปริงเกอร์
อืม
สปริงเกอร์ก็แตกทำงานทันที ครับทำให้ชั้นชั้นถัดไปไม่ลาม อันนี้ก็เป็นเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับที่ที่ที่ อาคารหลังนี้เนี่ยน่าจะได้มีโอกาสได้เข้าไปดูเพราะเขามีการสมัยก่อนผมจำได้ วิศวกรรมสถานนี่เคยจัดอบรมชมรมอัคคีภัยที่นี่เป็นที่แรกที่ผมเข้าไปแหละครับตอนนั้นก็ไปอบรมที่นี่แหละอย่างเงี้ย
อืม
อืม ค่ะ
ครับระบบระบบก็ค่อนข้างดีทำให้เห็นว่า ถ้ามีการป้องกันอย่างนี้เนี่ยการลุกลามไฟจะน้อยฮะ น้อยมากนะครับ
ค่ะก็ทำให้ผู้ที่อยู่ในอาคารสูงก็สบายใจได้เป็นหนึ่งเปลาะคืออุบัติภัยนี่ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกนะคะแต่ว่าเอ่อเมื่อมีการออกแบบที่รัดกุมแล้วก็มีการป้องกันเนี่ยก็ก็จะทำให้ลดความเสียหายได้เป็นจำนวนมากนะคะ
ครับผม ครับผมถามคำถามดีกว่า
ครับคืออยู่ในวงขอบเขตจำกัดเลยละครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ดีมากเลยนะครับครับผม
อ่า มาเข้าคำถามสัปดาห์นี้เราคุยกันเรื่องบ้านร้าวนะคะก็
มีคำ อืม ครับมีคำถามจากคุณทวีชัย
อ๋อครับผม
ค่ะ
ครับ ถามมาว่าเพิ่งทำบ้านใหม่ ปูกระเบื้องได้หนึ่งเดือน แล้วเกิดรอยร้าวหลายจุด
อืม
อันนี้
อันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็น
เข้าใจว่าเกิดจากพื้นหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจ
พื้นหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ากระเบื้องพื้นหรือเปล่าไม่ได้ไม่ได้ระบุรายละเอียดมาพื้นหรือผนังอันนี้นะคะ
อันนี้เดี๋ยวรอคุณทวีชัยถามอีกครั้งแล้วกันเพราะไม่ค่อยแน่ใจ
ค่ะงั้นงั้นข้ามไปคำถามถัดไปก่อนไหมคะหรือว่า
นะครับ
อยากจะตอบจังเลยฮะ
เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับอาจารย์
อ่าเชิญเลยค่ะอาจารย์
คือกระเบื้องร้าวเนี่ยต้องดูนะครับมันมันร้าวระหว่างรอยต่อกระเบื้องหรือร้าวที่ตัวกระเบื้อง ถ้าร้าวที่ตัวกระเบื้องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่ผนังหรือจะเป็นที่พื้นไอ้อย่างเงี้ยแสดงว่าโครงสร้างขยับ
ครับ
เช่น
อืม
พื้นพื้นพื้นเนี่ยมีการแตกร้าวทะลุ เป็นผนังก็แสดงว่ามีการทรุดตัวแตกต่างแล้วทำให้กระเบื้องกระเบื้องแตก
ครับ
แต่ถ้าร้าวตามร่องเนี่ยไม่ต้องตกใจ
ครับ
หรือถ้าพื้นจะเป็นกระเบื้องที่พื้นนะครับปูดออกเนี่ยไม่ต้องตกใจเป็นเรื่องความชื้น
ครับ อืม
นะครับ
อืม
เข้าฟ้าไว้ก่อนเผื่อคุณทวีชัยที่ถามมาจะได้เข้าใจนะครับ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
ชัดเจนเลยเอาคุณสุนิสาเลยกว่า บอกว่าบ้านใต้ถุนสูงเกิดรอยร้าวหลังน้ำท่วม แล้วแถมหลังจากน้ำท่วมแล้วปูนยังร่อนเป็นแผ่นๆอีก ครับ
นี่รอยร้าวไม่ได้บอกตำแหน่งไหนใช่ไหมครับ
ไม่ได้บอกตำแหน่งไหนค่ะ
เกิดรอยร้าว
ไม่แน่ใจว่าพื้น
หลัง น้ำท่วม
ถึงน้ำท่วม
พื้นไหมเนาะ
นะน้ำท่วมถึงตรงไหนไม่ได้บอกนะครับ
ไม่ได้บอกมาโอเค
ไม่ได้บอกรายละเอียดมาค่ะถ้าคุณสุนิสาฟังอยู่ส่ง
ครับ
เอส เอ็ม เอส รายละเอียดเข้ามาก็ได้นะคะเพื่อว่าจะได้ตอบคำถามได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ
ครับ
ครับแต่อยากตอบอีกเหมือนเดิมฮะ
ค่ะ อ้าวเลยค่ะอาจารย์
เอาเลยครับเอาเลยครับ
คืออย่างนี้ครับท่านพื้นที่ยกพื้นสูงเนี่ยอย่างเก่งก็สูงไม่เกินเมตรเท่าที่ผมเคยเจอมา
ครับ
ปกติแล้วเนี่ยบ้านพวกนี้เวลาน้ำท่วมเนี่ยน้ำจะไหลเข้าไปใต้บ้านก่อนแล้วมันก็ยก ระดับน้ำขึ้นมาเรื่อยๆขณะที่ยกระดับน้ำเนี่ยมันก็จะเกิดเหมือนขันคว่ำเคยเอาขันคว่ำลงไปในน้ำไหมฮะมันก็จะมีอากาศอยู่ข้างใน
ครับ
ลักษณะแบบที่น้ำเอ่อขึ้นมาเนี่ยมันจะดันให้พื้นเนี่ยโก่ง
ค่ะ
ฉะนั้นพื้นจะเกิดรอยแตกตามขอบฮะตามขอบ
อืม
ขอบของพื้นแล้วก็ทำให้ความชื้นเนี่ยมีโอกาสจะทำให้กระเบื้องเองหรือการแอ่นของพื้นทำให้ตัวกระเบื้องเองร่อนได้ด้วยครับ
ค่ะ
ฉะนั้น
อืม
ตอนที่ตอนที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้หลายหลังเนี่ย เห็นพื้นโก่งแล้วก็เปิดประตูเข้าบ้านไม่ได้หลังจากที่อพยพไปอยู่ที่อื่นซะนาน
อืม
ค่ะ
อย่างเงี้ยมีโอกาสเกิดได้นะครับถ้าคุณสุนิสาฟังอยู่
ครับ
แล้วข้อมูลยังไม่ชัดเจนถามมาใหม่นะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทีนี้จะแก้ไขได้ไหมคะแนวทางแก้ไขจะต้องทำยังไงบ้างคะอาจารย์
เออเคยมีบ้านเคยมีบ้านที่เขาออกจากบ้านตอนเขาหนีออกจากบ้านแล้วน้ำท่วมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเขาเปิดประตูออกเข้าออกได้เรียบร้อยแต่ตอนกลับเข้ามาก็เปิดประตูเข้าไม่ได้สุดท้ายต้องมีการรื้อประตูออกจนเข้าได้เพราะว่าพื้นโก่งเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ปรากฏว่าพื้นนั้นเป็นพื้นสำเร็จรูปคือพื้นคอนกรีตสำเร็จรูปพื้นโก่งอย่างเงี้ย
ค่ะ
แก้ไม่ได้ต้องรื้อพื้นระวางพื้นใหม่เลย โก่งขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าไม่โก่งมากแค่มีรอยร้าวเนี่ยไม่จำเป็น
อืม
โอเค
ครับ
ครับ
ก็ซ่อมแซมเอาได้
ก็ขอให้ดูว่ารอยร้าวอยู่ตรงไหนนะครับ
ค่ะ ทีนี้มาถึงคำถามสุดท้ายแล้วนะคะอาจารย์อันนี้คิดว่าเป็นคำถามที่หลายๆคนคาใจอยู่เพราะว่ากำลังเลือกซื้อบ้านนะคะก็เป็นการลงทุนขนาดใหญ่ทีนี้พอไปดูบ้านแล้วเนี่ยนะคะทั้งบ้านมือหนึ่งหรือบ้านมือสองเนี่ยก็อาจจะพบรอยร้าวได้บ้างซึ่งซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่นะคะที่ในตามโครงสร้าง
ครับ
ใช่ครับ
บ้านทีนี้ควรจะเลือกได้ยังไงว่ารอยร้าวแบบไหนที่โอเคหรือว่ารอยร้าวแบบไหนที่ไม่โอเคถ้าสมมติว่าบ้านมีรอยร้าวอะค่ะอาจารย์
รอยร้าวถ้าปกติรอยร้าวเนี่ยเป็นของคู่กันกับคอนกรีตอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ที่ใดเป็นคอนกรีตโอกาสจะร้าวมีรอยร้าวที่ที่เราต้อง ตระหนักเป็นอย่างมากเลยคือรอยร้าวเฉียง
ค่ะ
อืม
รอยร้าวเฉียงที่กลางผนังนะครับเมื่อใดก็ตามเห็นแล้วแตกทะลุด้วย
ครับ
ทะลุผนังอย่างเงี้ยคืออันตรายนะครับ
ค่ะ
คุณจะดูด้วยถ้ารอยร้าวแตกที่มุมมุมกบเป็นรอยแตกเฉียงลองสังเกตดูว่ามันลามไหมถ้ามันลามก็ถือว่าไม่ไม่ไม่ดีแต่ถ้าไม่ลามมาก แสดงว่ามันแค่ขยับตัวครั้งแรกเท่านั้นแต่ถ้าเป็นรอยแตกลายงาไม่ต้องกังวลพวกนี้แก้ไขได้หมดนะครับ
อืมคือ
ครับผม
ฉะนั้นผมเอาตอบตรงอย่างนี้
บางบางทีเห็น ค่ะบางทีเห็นเป็นรอยแตกระแหงทั้งผนังเลยอันเนี้ยดูเหมือนจะน่ากลัว
อืม
แต่จริงๆอาจจะอันนั้นจริงๆไม่น่ากลัวนะคะแต่ไอ้รอยเล็กๆที่เป็นรอยเฉียงจากเสาหรือตามผนังอันเนี้ยเป็นรอยที่ต้องจับตาดูนะคะต่อแต่
จริงไม่น่ากลัว ใช่ครับ ใช่ครับโดยเฉพาะแตกกลางผนังนี่เห็นชัดเจนนะครับเฉียงเนี่ย
ครับผม
ชัดเจนเลยถ้าทะลุด้วยยิ่งชัดเลย
โอเค
ครับอย่างนี้แสดงว่าฐานรากมีปัญหา
อาจารย์ ครับผมอาจารย์ครับตอนนี้มีสายจากทางบ้านคุณสุนิสาโทรมาขอเข้าสายกับอาจารย์
ได้ค่ะ
อ๋อครับผมครับเชิญเลยครับ
ธเนศครับอาจารย์สุนิสาอยู่ในสายไหมครับ คุณสุนิสาครับโอเคครับเชิญเรียนเชิญถามเลยครับ
อยู่ค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับคุณสุนิสาครับ
อาจารย์คะบ้านหนูทรงไทยในสวนนะคะ
ครับ
สูงประมาณสองเมตรค่ะ ข้างบนเป็นไม้ค่ะ ข้างล่างถุนถุนเนี่ยเป็นพื้นเทคอนกรีตไว้ค่ะ
อ๋อ อ๋อครับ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 เพราะฉะนั้นเป็นพื้นที่วางบนดินใช่ไหมครับ
ค่ะ แล้วตั้งเตียงตั้งเก้าอี้นอนเล่นค่ะ
อ๋อ
คุณ
อ๋อก็คือบริเวณพื้นที่เป็นใต้ถุนเนี่ยที่ที่ว่าร้าวใช่ไหมคะคุณสุนิสา
อ๋อ แล้ว
คุณสุนิสาต้องขอปิดวิทยุนิดนึง
รอยร้าวก็ แตกเป็นผึกๆเป็นชิ้นๆเลยค่ะ
อืมแต่เป็นชิ้นๆลักษณะแบบนี้เป็นเพราะว่าดินเนี่ยที่อยู่ใต้ใต้พื้นเนี่ยเป็นดินพื้นเนี่ยวางบนดิน นะครับ
ค่ะค่ะ
พื้นตัวนี้วางบนดินเพราะฉะนั้นเวลาน้ำท่วมมาเนี่ยดินใต้พื้นเนี่ยมันชุ่มน้ำเสร็จเรียบร้อยมันก็รับกำลังไม่ได้มันมีการยุบตัวเพราะฉะนั้นพื้นก็จะแตกลายงาไอ้คำว่าแตกลายงาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ลายงาแบบที่ว่านี้ด้วยยุบเลยถ้าพื้นเราเสริมเหล็กไม่ดีพอ จะแตกเป็นชิ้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 นใช่ไหมครับ
บายบายเหยียบนะคะกรอบแกบกรอบแกบค่ะ
อ่าฮะฮะฮะเพราะฉะนั้นพื้นตรงนี้เนี่ยมันแตกทะลุแล้วถ้าเป็นดังกรอบแกรบกรอบแกรบอย่างนี้ไม่ใช่แตกลายงาเฉยๆแล้วล่ะครับ
อืม
ส่วนใหญ่พื้นวางบนดินแล้วดินยุบเป็นอย่างใช่ครับถูกต้องฮะ
ต้องเทใหม่ไหมคะ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณอาจารย์
ใหม่
ขอบ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะคุณสุนิ
สุนิสาครับ
ครับสวัสดี
สา
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
โอเคครับสายคุณทวีชัยอยู่ในสายด้วยป่ะครับ
ค่ะ มี สายถัดไปเรามีเวลาอีกสักส
ยังมีครับยังมีอีกนิดนึง
ั้นๆนะคะค่ะ
คุณทวีชัยครับ
ครับ
อ่าสวัสดีครับ
เรียนเชิญเลยครับ
สวัสดีครับคุณทวีชัยเชิญครับ
อ่าอ่าสวัสดีครับอาจารย์จะถามดูว่า
ครับสวัสดีครับ
ห้องครัวหลังบ้าน
ครับ
อ่าก่อกก่อกระอ่าก่อกระเบื้องนะฮะเพิ่งเสร็จมาประมาณเดือนหนึ่ง
ผม ครับ
แล้วแล้วอยู่ๆมันก็มีรอยร้าวทั่วๆไป มันเกิดจากช่างผสมปูนทรายไม่ไม่ดีหรือยังไง
กระเบื้องที่พื้นหรือที่ผนังครับ
หรือที่มันทรุดนะฮะ
กระเบื้อง เบื้องที่ว่านี่เป็นที่พื้นหรือที่ผนังครับ
ผนังครับ
อ๋อผนังเหรอฮะ
อืม
เออเป็นการก่อผนังใช่ไหมครับแล้วเอากระเบื้องแปะ
ครับครับ เอากระเบื้องมาเล่า
เบื้องร้าวใช่ไหมครับถูกไหมแล้วมันร้าวทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่ทะลุ
ถ้าไม่ทะลุนี่เป็นเรื่องของการก่อปูนใช้ปูน เอ่อพูดง่ายๆการก่อปูนไม่ไม่ดีอะครับตัวนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการขยับตัวของโครงสร้าง
ครับไอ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 เสาเสาก็ไม่ไม่เล้าเลย
ครับผมครับผมถ้าอย่างนั้นเป็นที่การการการก่อก่อปูนเท่านั้นแหละครับตอน
อืม
แล้วมันมันหลายหลายหลาย
ฉาบปูนก่อนที่เราจะติดกระเบื้อง
เป็น รอยเล้านี่มันหลายที่เลยครับ หลายหลายแผ่นเลย
ผมแล้วกระเบื้องแตกด้วยเหรอฮะ
ไม่ไม่แตก
เบื้องไม่แตกแสดงว่าโอเคนะครับ
กระเบื้องไม่แตกแตกตามร่องถูกไหมครับ ตามร่อง
ไม่ไม่ไม่แตกตามร่องมันแตกตามแผ่น
คือตัวกระเบื้องแตกเหรอครับ
อ่ากระเบื้องแตก
กระเบื้องแตกใช่ไหมครับ
ครับครับ
ลักษณะแตกต่อๆกันใช่ไหมคะแตกต่อๆกันมาหรือ
ถ้าไม่แตก
อ่าต่อต่อกันใช่
เปล่า อ่าต่อต่อกันมาลักษณะจะเหมือนกระเบื้องระเบิดอะไรอย่างนั้นป่ะคะอาจารย์ที่
ใช่แหละครับถ้ากระเบื้องระเบิดเนี่ยมันจะปูดออกฮะ
อืม
ไม่ไม่ระเบิดก็จะจะมีรอย
ไม่ปูด
เป็นเป็นรอยเส้นเส้น
เป็นรอยเส้น
อ่าครับส่วนใหญ่พวกนี้เกิดจากการยืดหดตัวของวัสดุที่เราใช้ใช้ปูนฉาบเนี่ยแหละครับบางทีเราปูนฉาบปูนฉาบหนาไป ปูนฉาบหนาไปแล้วการการเซ็ตตัวไม่ไม่สม่ำเสมอทั้งพื้นที่มันก็จะมีทั้งแรงดึงแรงกดตัวอยู่ภายในเนื้อผนัง
ครับผม
ท้ายเวลาเราแตะกระเบื้องไปกระเบื้องก็เลยแตกเป็นลักษณะแบบนี้
โอเคครับผม
แก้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 ยังไงได้ครับ
ถ้าไม่แตกทะลุเนี่ย
พอ
ไม่มีปัญหา
อาจารย์ธเนศพอดีเราเวลาเราหมดแล้วครับอาจารย์
เออต้องเลาะทำใหม่ นะฮะโอเคครับโอเค
เวลาหมดคุณทวีชัยครับโทษทีครับเวลาหมดเดี๋ยวเราฝากคำถามเอาไว้ถามอาจารย์ธเนศตอบสัปดาห์หน้าได้นะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ธเนศขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับที่จบไปที่ผ่านไปนี่คืออาจารย์ธเนศวีระสิรินะครับอยู่กับเราทุกวันอาทิตย์เลยนะครับแล้วก็ถ้ายังมีคำถามกับอาจารย์ธเนศเนี่ยไปถามได้ในแฟนเพจของเราได้นะครับแล้วก็ช่วยกดไลค์แฟนเพจช่างมันด้วยนะครับ นะตอนนี้มี เอส เอ็ม เอส ครับหกสี่หนึ่งแปดนะครับบอกว่า
ปิดท้ายมานะคะเด็ดมากเลยนะคะ
ปิดท้ายมาเลย ตอนนี้ข้อมือร้าว แต่ปวดยาวไปถึงหัวใจ
แก้ไขยังไงดีคะ
อันนี้ไม่รู้ฮะ <laughs> แก้ไขยังไงดีครับก็เนี่ยเอาเสื้อช่างมันไปใส่อาจจะแก้ไขได้นะครับ
โอเค
นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณคุณมัดดีตั้งพาณิชย์มากนะครับก็ที่มาช่วยจัดรายการแทนคุณมะเหมี่ยวนะครับแล้วหวังว่าจะมาบ่อยๆนะครับ
ขอบพระคุณนะคะคุณหนึ่งที่ให้โอกาสมาร่วมรายการนะคะวันนี้ก็ถ้าคิดถึงมะเหมี่ยวก็ฟังมะมาดไปก่อนแล้วกันนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เจอกันสัปดาห์หน้าครับ
ค่ะ
ติดตามทุกเรื่องราวของวงการงานช่างได้ใหม่ ในช่างมันส์โดยดรพงศ์ธร ธาราไชย และน้องมะเหมี่ยวไอริน ทุกบ่ายสองของวันอาทิตย์ ที่นี่วิทยุครอบครัวข่าว เข้าใจทุกข่าว เข้าถึงทุกคน